ครับพี่อ้อกำลังจะแล้วถ้าเธอจะไปเล่นซีรีส์
สว่าง โอ้โหผดเต็มหน้าเลย
ที่ไหนเธอเล่นซีรีส์ที่ไหน
ขอบคุณค่ะ
ที่ที่เปิด
สรุปคือ ไม่ได้เปิดสาธารณะมีคนมาดู ครูม้ามงครับครูม้ามง
คุมามง คุมามง คุมามงคุมามงดาดาบาชิคุมามงมงมง เข้าร่วมแล้ว
แล้วเราดูหันหันหันไปนะดูพี่อานะ ดูพี่เกดดูพี่เกด
เราคือใคร เราคือ
คุมะมง
คุมามงเกสโนวา
มีแต่คนมาดูอยู่ไหนกันคะ
อยู่ที่ไหนนะความรัก
ไปค่ะ
ช่วยเข้ามาทักหัวใจของคน
เราอยู่ร้านข้าวต้มตามเรามาได้เลย
เราอยู่ร้านข้าวต้มนะคะ
ตามมาได้เลย
คุณครูภาระ
คุณครูโดนตี
คุณครูดนตรี คุณครูอังคณา คุณครู
อันนี้คุณครูอ้อครูแอนเป็นอาจารย์ อันนี้เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ผลไม้
อาจารย์ผลไม้และผัก
ด้านโภชนาการผลไม้ กับกับอาจารย์ที่ร้อง
อันนี้คนอุ๊ย
ร้องเพลง
อันนี้คนลง
กับครูที่ ครูที่แปลงเพลงได้
พี่ไอปิดหน้าทำไม
พี่ไอเหม็นฉี่
ง่ายเหม็นฉี่เราตอนนี้เราอยู่บุรีรัมย์กัน ใช่ใช่ใช่บุรีรัมย์ป่ะวะ
ใช่ใช่จังไออำเภอสุดท้าย
เรา เราออกมาไกลกว่าบุรีรัมย์แล้วทุกท่าน
อันนี้อำเภอสุดท้ายแล้วพี่เขาบอก ปิดหน้าทำไมพี่ไอเหม็นฉี่
เหม็นฉี่แถวนี้มันเหม็นฉี่เหมือนพี่เกดฉี่แล้วแบบ เหม็นใส่
พี่เกดน่ารัก
พี่เกดหนูยุงกัดเท้าหนูอ่ะ
พี่ไอไอดอลของหนู พี่เกดกับพี่ไอเป็นแฟนกันเหรอคะ
ไม่บอกหรอ
เป็นคู่จิ้นค่ะ เป็นคุณลุงกับคุณป้าค่ะไม่ใช่เลย
ไม่เป็นคุณลุงกับคุณหลาน
เออพี่เกดเป็นคุณลุงคนเดียว
แกเป็นป้าได้แล้วอาย
พี่เดี๋ยว
ฉันคือคนยังเด็กอยู่ ฉันยังมีวัยรุ่น
ที่เห็น status ที่ไข่ไข่โพสต์โพสต์นะคะ เอามาจากหนังสือพี่อายนะคะ
ใช่
หนังสือตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไปซื้อ
ใช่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 
เอาเอาเสียงเด็กใหม่
ใช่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 
ฉันเป็นเด็กอายุเท่าไหร่สามขวบ <laughs> ครูมามงโชว์ดิ
คือมามง คือมามง คือมามงซาซิบะซิ
ครูมามงพี่เกด พี่เกดครูมามง
พวกเราคือครูมามงนะ เราคือครูมามงคลิป
ครูมามง
นั่นเหลือกินข้าวยังไงวะ
ดึงท่อนก็ได้
เอาอะไรตะเกียบอ่ะ
no เอาทิชชู่หิว
เดี๋ยวนะ วางไหนอ่ะ กินข้าว ใช่ เพราะว่าเรากลับไปเราก็จะนอนเราก็ไม่ได้ไลฟ์
นี่เป็นครั้งแรกที่ไอทำตัวเป็นเน็ตไอดอลแบบไลฟ์ไปกินข้าวไป
อ่ะแล้วจะกินยังไงปิดหน้า
อย่าเอาผ้าออกนะ
เอาเอาเอาโอ้ยลำบาก คู่มามง
มันเหม็นฉี่อ่ะ เนี่ยกัน
โอเคไหมนะ พี่พิมพ์บอกไข่จ๋า
ใครจ้า
หนูอยู่บุรีรัมย์อยู่เลย หนูน่าจะถึงกี่โมงนะเที่ยงคืนอยู่เนาะ
เที่ยงคืนถึงบ้านพี่จ้ะถึงบ้านหนูอีกประมาณตีหนึ่ง
โอ้ my god
บ้านพี่เกตีสอง
หนูยังไม่ได้นอนเลย เต็มที่เลย
อร่อยนะพี่เกเนาะ
พรุ่งนี้ไปขอนแก่น ขอนแก่นยังไงนะพี่ไอาย
ขอนแก่น ไข่มุกนี่มันไข่มุกจริงๆอ่ะพี่เก
วันนี้เขาบอกว่าเจอพี่เกดกับพี่อายถ่ายรูปไม่ทัน แล้วไม่เจอเรา
อะไรไม่เจอไข่มุกอ่ะ ไข่มุกมีเพื่อนใน Facebook กี่คนคะลูก
มีผู้ติดตามประมาณ
สามล้านคน
สองแสน เท่าไหร่วะสองแสนกว่า
ในเฟซอันนี้คือ Facebook ส่วนตัวเหรอ
ครับ
อ้าว
เปิดสาธารณะไง
อ๋อ
แต่ก่อนก็หมื่นสองหมื่นเดี๋ยวนี้ไม่ถึงพันค่ะ
คืออะไรหมื่นสองหมื่น
คนไลค์ไง
ขอบคุณครับ
จริงเหรอคนอะไรก็เป็นสองหมื่นเลยเหรอ
ได้ เพราะว่า
พี่ไอไม่ค่อยได้เล่น Facebook เลยอะ
ก็มาจากเพจเดอะไวท์ไง ก็ช่วงนั้นแหละ แล้วก็หายไป ดีแล้วเงียบๆคุณละไมไทยแลนด์คุณแม่มาดูด้วย
ทำไมเราต้องกินให้เขาดูอ่ะเขาจะอยากกินแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วแหละ ได้ไปเชียร์บุรีรัมย์ไหมไปฮะ
ไข่มุกเต้นลืมอ่ะไข่มุกเต้นแบบ
ยังไม่ชินอีก
ชินละแต่พี่ชอบ
พี่ไอเนี่ยต้องชิน
อร่อยเนาะ
ดี
อร่อยหรือหิวอ่ะ
น่าจะหิว
รสชาติดีหมดเลยอ่ะ
ร้านลูกชิ้นถ่ายไม่ทัน อ่าอดเลย ไม่ใช่หรอกทุกคนมารอดูพี่เกดแล้วเนี่ย ไม่ได้หันไปหาพี่เกด
ไหนใครอยากดูพี่เกดเม้นมาหน่อยค่ะ
ใครอยากดูพี่เกดนี่นี่เพื่อนหนูชอบพี่ไอายมากกมลมาศคล้ายๆกมลเนตร
คนไหน
ไม่ต้องอิจฉาฉันนะจ๊ะแพรจ๋า
สวัสดีกมลมาศ
มันเอาคงกรีดตายอ่ะแพร <laughs> เรียกชื่ออะ
พี่เซ็กซี่ปะพี่อยากกินข้าวให้เซ็กซี่อ่ะ เซ็กซี่ปะพี่เกดไหนลองหน้าพี่กันหน่อยเซ็กซี่ปะ
พี่เกรซทำหน้าไม่เข้าใจ
อายพี่เหนื่อยพี่อยากพักผ่อนใช่ไหม
อายพี่จะงอแงแล้วนะ
เอ้ยหนูขำอันนั้นนี่จำได้ไหมว่าพี่เกดพูดอะ
วันนี้
ทำไม
วันนี้หนูงอแงไหมพี่เกด
เอางานมาสองวันแล้วแต่
แต่วันนี้หนูไม่งอแงนะเพราะหนูเจอแว่นแล้ว
อืม
แว่นหาย
ไม่มีสักครั้งเลยอะที่กินข้าวต้มหรือว่าตักข้าวต้มมันจะไม่ติดมือ
อะไรอ่ะเอฟซีไข่มุกอ่ะ เธอชื่อไข่มุกอ่ะ
เฮ้ยอย่าเอาตะเกียบปักนี้เอาออก
คนจีนเขาถือ
อยากได้อะไรโน
ทำไมโด่งไม่เห็นรู้เรื่องเลยโด่ง
เพราะเธอเป็นคนเหนือไง
ครึ่งจีน
โอ้ตายตาย
พ่อโด่งเป็นจีนนะครึ่งจีน
ห้ามเอาตะเกียบปัก
พอจะได้กระดาษไหมพี่ดอง <laughs>
อ่ะพี่วัดขยับไปตรงนู้นอ่ะ
คุณครูดนตรี
อันนั้นน่ะน่ะเนี่ย
ชอบพี่อายเล่นเรื่องเพียงชายคนนี้
ไม่ใช่ผู้ซีเวท
ไม่ใช่ผู้วิเศษ
วิเศษไหม อุ้ยสงสัยอยากกินโอเคตกลง
โอ้โห
มุกแม่งล้ำเรื่องล้ำเลิศมาก
สุดๆเลยครับ
เนื้อเหรอ
ทำไม
หมู
เขาบอกว่า พี่โด่งก็ต้มมาดูด อันนั้นของพี่โด่งปะ น้ำอ่ะ
ไหนโด่งลองคนพี่ขอดูหน้าตาข้างล่างหน่อยดิเป็นไง
บาย
ใจเย็น แล้วก็ดูดีนะ
ดูดีนะ
อืม
หมูใช่ไหมของละ
หมูใช่ไหมครับ
ขอลองกินด้วยได้ไหมจ๊ะ
กินเลยแก
อันไหนลองกินดูลองกินดู
น้ำซุปน่าจะใช้ได้เลยอ่ะ
โอ้ยมีกะปิด้วยแหละโอ้ย
มันรู้สึกคันเนอะมันยุงกัดอ่ะ
เป็นไง
เฮียโคตรเค็มเลย
เค็มเหรอ
สุดๆน้ำแบบ
ทุกคนเห็นลิ้นเขาบอกว่าไข่มุกลิ้นไก่สวย
ไหนลองโชว์ดิ
อะไรนะใส่อะไรนะ ไหนลองส่งให้พี่เกสหน่อยดิ
อ๋อเค็มเค็มเพราะกะปิ
ลองลองลองส่งดู
มันยังไม่ได้ใส่กะปิเลย
ใส่กะปิ
แต่ว่ากินแต่ว่ากินกับข้าว
ลองกินไหมคะ เดี๋ยวพี่เกสไปเอาของ
กินกับข้าวโอเคเลยพี่เกศ
ก็น้องโด่งกินแบบเปล่า
ฮะโอ้ my god มาก
ๆราดราดไปในมือถือน้องไข่เลยค่ะ
เค็มปะ
เฮ้ยโอเคนะสำหรับ
โอเคนะแต่ว่ามัน
เนี่ยไข่
พี่
เค็มไปนิด
เอามือถือพิงกับหม้อไฟไปดิ
สำหรับพี่พี่ว่าไม่เค็ม
ก็ได้
ไอ้บ้า
อืม
มันคือลูกชิ้นเนื้อป่ะ
ได้นะกินเลย
ไม่หลอกเล่น
อย่าหล่นหล่นหล่น
กูต้องกินที่มันเป็นสีขาวๆแล้วก็ กินได้
นี่จะได้สามคน
โหต้มยำรสแซ่บ
เฮ้ยทำไมน้องเหนื่อยอ่ะ
อันนี้ถ้วยแบบคนละถ้วยถ้วยใส่ต้มยำแต่เดี๋ยวพี่เอาช้อน
ทำไงดีวะ
พี่โด่งพี่อายขอกินลูกชิ้นหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เอาเลยครับ
พี่เกดเอาขวด
อันนี้หมูนะอันนี้เนื้อ
อันน่ะ
เอาหนีไปไปไป
หมูหมู
อ้าวแล้วมันมีเนื้อด้วยเหรอ มันอยู่ในที่เดียวกันเหรอ
อยู่ที่เดียวกัน
มันมีลูกชิ้นเนื้อด้วยใช่ไหมครับ
นี่ก็อันเมื่อกี้สีดำพี่กินไปแล้วเม็ดนึง
อีเป็นเอ็นจ้ะ
อ๋อแล้วแล้วแล้วไอไอสีสีแบบเนี้ยหมูหรือเนื้อ
เอ็นเนื้อ เนี่ยเอ็นเนื้อ
เอาใส่ผักบุ้งออกไหม
เป็นเอ็นหมดเลย
โอเคครับ
โอ้ยโอเค
นี่กินได้สิ
สรุปมันมีเนื้อด้วยเหรอ
มาเลยครับ
อันนี้คือต้มยำเหรอครับ
นี่อันนี้น่ากินค่ะกะเพราไก่ไข่ดาว
ไก่
ไข่เยี่ยว
ไข่เยี่ยวม้า
เยี่ยวม้าม้าเสียงสูง
เสียงสูงไปอีก น้องบอกว่าให้ทำอย่างนี้ ปรากฏน้ำสาดกระเด็นมาถึงพวกเรา ดีปะ
แรงไป <laughs> น้ำมันคงเยอะน่าดู
พี่เก๊พี่เก๊ทำอะไรอะคะ
ตรงข้ามใครมั่งเยอะแยะเลยค่ะ
เราเรียกพี่เก๊ว่าพี่เก๊
อ๋อมีแต่คนอยากดูพี่เกด
มาให้ดู มาให้ดู
นี่ถ้าอยากดูพี่เกดที่เสียเป็นแสนเลยนะคะเขาต้องจ้างเขาไปเลยนะคะไม่ได้มาเห็นง่ายๆนะทุกคน
ไปไหนวะอยู่แถวนี้
นั่นดิ พูดเล่นหนูพูดเล่น
แต่ถ้าอยากเห็นพี่ไอเต้นคูมะมงนะ request กันมาได้เดี๋ยวเต้นให้ดู
หนึ่งสองสามคู่มากมง
อืม
ยัง
เราจะบอกว่า
ห้ามร้องเพลง
เรามีชุดคูมะมง เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะเอามา
คูมะมงเป็นไงคิดยังไง
ไปกันใหญ่แล้ว
เป็นมาสคอตชุดคุณคูมะมง เรามีหมวกคูมะมงแล้ว
เอาน้ำน้องมาหน่อยเด็ก
พี่แกอยากเห็นพี่เกเต้นคูมะมงไหม
ไม่อยาก
คูมะมง
ให้พูดอีกทีหนึ่งอยากปะ
อยาก
เดี๋ยวหนูจัดชุดมา แล้วเราโยคะด้วยชุดมา
มีด้วยเหรอ
นี่อืออือนี่คือพี่เกดจะกินข้าวพี่เกดเริ่มรำคาญเราแล้ว
มีด้วยเหรอ
คูมามง
ซื้อมาซื้อมาใส่ตอนไหน
มันเป็นชุดแบบเป็นเป็นคูมะเลยเหรอ
ใส่ตอนไปญี่ปุ่น
ได้เหรอ
แต่ว่ามัน
ลงคนอย่างนี้เหรอ
มันไม่ได้อ้วนเหมือนคูมานะเพราะเราผอมไงเราก็จะเป็นคูมาแบบ
ไปโดนตักเองครับ
เวอร์ชันแบบ
เวอร์ชันนั้น
คูมาไม่มีกินข้าวไม่มีข้าวกิน เราอยากได้ข้าวอีกถ้วยหนึ่งจังเลยจ้ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณจ้า
นี่ค่ะหนูอยากได้แค่ไหน
คุณครู
ขอบคุณค่ะครู
ได้ค่ะนักเรียน
วลินเอาอยู่ไหมคะ
คุณครู
ยังก่อน
ตักมา
ใจดีทุกคนเด็กๆก็ไม่
ยังก่อน
น้องซุกซน
ทุกคนพวกเรา
ขอบคุณค่ะ
ด้วยนะทุกคนชอบมาโรงเรียนเฮ้ย
พี่วัดค่ะผักบุ้งนั้นรวมเป็นเอาออกมาได้ไหมคะอันนั้นเอารวมเป็นหนึ่งแล้วก็เอาจานคืนหนูนะคะ
อร่อยอ่ะอันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
โอเค
เอาต้มยำนะ
อันนี้อร่อยอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
ต้มยำ
มันคืออะไรอ่ะ
ต้มยำรวม
ต้มยำรวมอร่อยรสชาติแบบ
ต้มยำ มันเครียดว่าแนวที่เต็ม
ครบรส
อร่อยมากเลยอ่ะ
หนูใช้หกสิบสี่จิกยังเต็มอ่ะ
ที่ใช้หนึ่งสองแปด
โอ้โห นั่นเปลี่ยนเพิ่มจิกไม่ได้ด้วยต้องซื้อเครื่องใหม่
พี่เป็นคนกินเยอะ
น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายและไม่ยอมเรียกกัน
เฮ้เฮ้
เอ้ามันคือปลาเฉยๆเหรอ
อร่อยฮะไม่ใช่ มีปลาหมึกด้วย
ปลาหมวด
ฮ้อนฮ้อน ลองลองแบบแซ่บอีหลี แซ่บอีหลี
เด็กหัวร้อนเอง
พี่เล็กขอสักทีเถอะพี่ลองพูดเป็นเด็กหัวร้อนอ่ะ
เออ
พูดว่าอะไรนะ
แซ่บอีหลี
สักอีหลี
ละลายพฤติกรรมพระเอกมากเลย
เหมือนคุณลุงอ่ะเหมือนคุณลุงที่บ่นมากกว่าเด็กอ่ะ
ต้องหลับตาพูดนะแซ่บอีหลี
ก็ทำตัวเป็นแบบเด็ก spoil อ่ะ ไหนลองลองพูดสิ แซ่บอีหลี
แป๊บนึงเดี๋ยวก่อน แซ่บยังไงนะแอร์ลองเล่า
ฮะ
แอร์ลองรอบหนึ่งดิ ลองแซ่บอีหลีรอบหนึ่งดิ
แซ่บอีหลี
ใช่ไม่ดี
ไม่ได้อ่ะโด่งดูเป็นคนไม่ spoil อ่ะ ในกูลองแซ่บอีหลี ลองพูด แซ่บอีหลีแบบ
เอาไว้ก่อนดีกว่า
นิดนึงอยากดู
โอ้ขอบคุณครับ
แบบแบบหัวร้อน
คุณเฉียง
แบบเด็กหัวร้อน
แบบหัวร้อน
หัวหัวร้อน
แล้ว
แบบแบบเนี้ย
เอาเหมือนตอนที่กู
เราจะต้อง
ในทำนี้
เอาเหมือนตอนที่กูหัวร้อนอ่ะ
ทำ แซ่บอีหลี
ยังแบบอารมณ์แบบโคตรอร่อยเลย
ในกูเราแซ่บอีหลี
เราต้องไปหาต้นฉบับให้พี่ไอกับพี่เกดดูแล้วว่ามันเป็นยังไงมันหามาก
โอ้นี่เราเราหานานมากหาไม่เจอ
ว้ายกุนเชียงทอด โอ้โหหนูรอดูอยู่นะ
ตลก
หนูยังกินคำตอบ
เดี๋ยวกินก่อนกินก่อน
กูบอกว่าบอต้อง
บอทำ
มาทีหลังมีฮาแน่
ต้องมายุ่ง
ยังเหลือกุ้งชุบแป้งทอดหมูแดง
เราว่าพี่แอนอะ เราว่าพี่แอนอะน่าจะพูดดี คำว่าแซ่บอีหลีอะ
พี่ไอคะแซ่บอีหลี one two three
แซ่บหลาย
ๆโอ้มาแนวแนว
มาแบบนิ่งๆ
มาแบบแนวจีบ
แล้วพอบอกแกแซบไหลกันมองมาตรงวรินทร์ อ่ะพี่ออจะพูดดีกว่า
เรื่องบอกกินเงียบๆภาษากินเงียบๆ
หนูอยากได้กุนเชียงค่ะ
ขอบคุณค่ะอุ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
ไม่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 
ภาษาอีสาน
ต้นว่า
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
น้ำลายกระเด็นเต็มไปหมด
ทุกคนก็กินต่อแล้วน้ำลายหนูอยู่ในนี้ หนวดหนวด
เราไม่ชอบหนวดปลาหมึกอ่ะ
หนวดทอด
มันกรุบกรับอ่ะ
ไม่อร่อย อร่อย
กุนเชียงดีมากแต่ถ้ามาจากสิงห์บุรีจะดีกว่านี้
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
เนาะ
มันยังไงอ่ะ
สิงห์บุรีอร่อย
กุนเชียงสิงห์บุรีคือแบบดีที่ พี่อ้อเหรอ
สาวสิงห์บุรีก็เลยไปอ
พี่อ้อพูดขนาดนั้นหนูก็รู้เลยว่าพี่มาจากสิงห์บุรี
ีก
ไอไออร่อยฮะ มันต้องชิมฮะ
ที่รักส่งข้าวมาให้พี่เกวรินทร์หน่อย
ไป
อันนี้ว้าว
ไอ
โอ้ยพี่เกดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่เกดกินจานนี้ไปเลยใช้ช้อนนี้เลย
คำเดียวอิ่ม
บอกให้
บอต้อง บอต้องว้าว
เสือ เราชอบภาษาอีสานมากเลยตั้งแต่แบบตอนอยู่กับแกอะ จริงมันสนุกมากเลยอะ
เบิร์ดเบิร์ดแล้ว
เบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว
เบิดแล้ว
เบิร์ดแล้ว
เบิร์ดแล้ว
เบิดแล้วแล้วเงี้ย
เบิร์ดแล้ว
เออ
เบิร์ดเบิร์ดอะไรเบิร์ดแลนด์
แล้ว เบิดแล้วนะมันการ์ตูนปะ
เบิร์ดแล้ว
อร่อยไม่มีใครกินเหรอ ไม่มีใครกินผักบุ้งเหรอคะหรือไงโอ๊ะ
ว้าว
มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
อันนี้คือ
ขอบคุณครับ
หมูทอดกระเทียม
หมูทอดโอเค
อะไรไม่เอาออกมาอ่ะ ยำนี่ไม่กินแล้วใช่ไหมกินแล้ว
กินให้เต็มที่
มันยังเหลืออยู่ไหม
เฮียเลี้ยงเอง
แล้วเราจะกลับมาอยู่สู่บนรถสามวัน
หืม
อุ้ยแม่ร่วงค่ะ
กินให้อิ่มนะครับทุกคน
วันนี้อิ่มแล้วอีกสามวันเจอกัน
เอาสามวันก็ ข้าวเหนียวหมูปิ้งเหมือนเดิมค่ะ
อืม
เบิดแล้วเบิดแล้ว พรุ่งนี้จะตื่นกี่โมงดีอะ
ต้องตื่นกี่โมงอะ
ไม่ต้องสิบโมงอ่ะเพราะสิบเอ็ด
อ๋อต้องตื่นสิบโมง
ไม่ได้หนูต้องออกจากบ้านสิบโมงกว่า
เออ
บินบ่ายอ่ะ
ต้องตื่นมาแต่งหน้าอีก
แต่พรุ่งนี้วันอาทิตย์
ขี้เกียจอะ
รถไม่ติด
บินบ่ายไปสุวรรณภูมิกี่โมงดีกู
รถไม่ติดบ่ายสุวรรณภูมิมันก็ต้องไปเช็ค
ออกสักสิบเอ็ดโมงครึ่ง
เราร้องกี่โมง
สิบเอ็ดครึ่งอ่ะ
พรุ่งนี้เราร้องกี่โมงพี่โด
บ้ามันชั่วโมงเดียวทันเหรอ
นั่นน่ะดิ สิบเอ็ดโมงนั่น
บินสายการบินอะไรอะคะ
เออ
บางกอกเหรอ
ไทยสมายอะ
อันนี้มันหันหน้าพี่กินอยู่ตลอดเลยเนี่ย
ตรงเวลาสุด
ไม่ทำไมดีดีงาม
ใครใครบิดบิดบิดหนีพี่เหอะพี่เขิน
เอาเหรอ
อย่าไปเชื่อน้องไม่สนหรอกน้องไม่สนหรอก
พี่เก๋เขินอะ
เขินเขินบางทีเรากินแล้วมันหยดมันหยดลงไปในชามไงถ้าเขาไป
อืมนะ
replay ดูเขาจะเห็นว่าแบบอ้าวไม่ทันหัน
ไก่ไก่ที่เขินก็มา
วลินนี่เอาเอาจานนั้นออกมา
ครับ
หมูทอดอะไรอืม
เอานี้ออกไปเลย ขอบคุณครับผม
เฮียเฮียเฮีย อ้าวข้าวพี่ไอดีกว่า
เอาข้าวข้าวต้มเดี๋ยวให้พี่วัดวัดลินเอาข้าวมาให้เอ็มเลยค่ะเอาถ้วยโถข้าว
ไข่มุกมันเป็นเด็กเงี้ย
ๆเอา
มาให้เอ็ม
ขโมยเหรอลูก
ไหมหนูเอาข้าวเพิ่มไหม
ไม่เอาเดี๋ยวพี่เอ็มไปรับมาข้าวเขา
ขโมยข้าวพี่ไอ
อุ้ยอันนี้คือดี ไอหมูเนี่ยดีมากเลย
ดีป่ะ
ดี
อยากเห็นพี่เกดใกล้ๆ
เอาแก
เออเออเห็นมาแป๊บเดียวแล้วคุณทุกคนทุกคนต้องจ่ายหนูมาหมื่นหนึ่งแล้วโอนมา ในเลขบัญชีของหนูแล้วหนูจะให้เห็นพี่เกด เรื่องเงินมากเลย
พี่โดมเป็นเกียร์
กุนเชียงกินเข้าไป
ฮือ
อันนี้ชิ้นของผมนะครับพี่อ้อ ของผมชิ้นนี้ครับลองชิมดูว่าแซ่บไหม
ยัดรัวๆ หูยัดรัว
แม่งหยอดพี่กูซะแล้ว
อ่าข้าวต้มมาแล้วอ่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณครับอ่าใคร
กินกับกินกับ
ดูดิ
คุมะมง
คุณมามง คุณมามงคุณมามงคุณมามง
มองมอง
ที่ลงได้แล้วเนี่ย มาบ้ามง
อืม มันมาร้องว่า
มาปะ เพลงมันท้องไง หนูดีใจที่ทุกคนรักคุณมะม่วงของ
มันปัญญาอ่อนไปติ่งเลย
แล้วหนูจะมาฝึกร้องเป็นเทนนะเขามีพลังที่สุดยอดเก่งกาจ
ๆมันเป็นเพลง เพลงล้างสมอง
สู้กับพวกมันที่เป็นสัตว์ประหลาด นั่นน่ะ
เหนื่อย หมูมันเหนียวมากเลยอ่ะน้องไม่โอเคเลย
พี่เมียวจะมาหมึกอันนี้เหรอคะ ตุคราวหน้าหนูจะเอากุ้งหนูมาแล้ว ไม่มีกุ้งแล้วนอนคอเคล็ดตลอดเลย
เออจริง
น้องกี่อยู่จังหวัดอะไร ใครอยากไปอีเกียบ้างอ่ะเราอยากฝากซื้อไอ้ปลาฉลามอ่ะเราอยากได้ปลาฉลามของอีเกียจริงเหรอ
ไม่มีแล้ว มีแต่หมา
ที่มันกอดอ่ะ
ตัวใหญ่
ใหญ่ๆ
อยากได้หลาย
ใช่ไหม ไม่มีแล้ว
อยากได้ปลาฉลามของอีเกีย
ได้อะไรบอกพี่เกดเดี๋ยวพี่เกดซื้อให้ใช่ไหมมันหมดแล้ว
ไม่มีทางเพราะว่ามันไม่มีที่ขายแล้ว
ๆอืม
ตอนนี้มีหมาตัวใหญ่
ใหญ่มากแค่ไหนเป็นแบบโกลเด้นใช่ไหม
บอกได้
ถ้าหนูซื้อให้อเลนมันต้องแย่งแน่เลยเพราะว่าหนูซื้อไปอเลนชอบ
หมา ทำไมถึงชื่ออาเรนนะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยชื่อเลนเพราะว่านางเข้ามาวันที่ฝนตก
เค็มมาก
วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
โอ้โห
นางเดินหลงเข้ามาในบ้าน
อืม
แล้วพ่อกับแม่ก็แบบไม่อยากเลี้ยงไม่ได้ชอบหมาเล็กก็จะหาเจ้าของแต่วันนั้นอ่ะมันฝนตกพอดีแม่กับพ่อก็เลยพามันไปอาบน้ำมันยังเป็นหมาแบบแบบหมาเด็กแบบขี้เหร่มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามตามหาเจ้าของสุดท้ายก็ไม่เจอพ่อเลยแบบเออก็เลี้ยงไว้
อืม
เราก็เลยตั้งชื่อว่าเลนเพราะว่านางมากับฝน
อ๋อ
แต่อาม่าก็เรียกแบบอ้าเล่งอ้าเล่ง
อ๋อ
เรียกไปเรียกมาก็เลยกลายเป็นอ้าเล่งอ้าเล่งอ้าเล่ง
อาม่า อืม
อย่างเงี้ยนึกออกปะ
เป็นอาเลนไปเลย
อาม่าพูดไม่ชัดไง
อาเลนอาเลนอาม่าเป็นคนจีนเลยปะ
อาม่าก็แปลว่าจีนสิคะ
เอาเหรอ
เนี่ย อาม่าเป็นคนจีน
เกิดท้องพี่ยาขอยาหน่อยเด็ก
อยู่บนรถ
อิ่มแล้ว เราต้องเรากินโค้กได้ไหมคะ
ไม่ให้ละค่ะวันนี้กินไปเท่าไหร่ละ
เดี๋ยวนะ
โอเคค่ะขอโค้กหน่อยค่ะ
ยินดีค่ะ
ได้ค่ะอาจารย์
โค้กหนึ่งครับ
เอาโคกโคกเล็ก
ขวดเล็กนะครับ
ๆเล็กที่สุดเอาเล็กที่สุดที่เคยเล็กมาบนโลกนี้อะค่ะ
small ร้านพี่มีโมเดลเนาะ โมเดลโค้กอะไรเล็ก
ฮะ
อิ่มนะพี่เก๋
อืม
โอ้ยเราเหลือกุ้งชุบแป้งทอดอีกนี่นะ
เออ
พี่เกดกินเลย
อะไรคะ
ชื่อร้านอะไรไม่รู้ค่ะแต่มันอยู่ข้างทางมันคือร้านอะไร
ร้านข้าวต้มอะไรนะ ข้าวต้มกุ้ยยายมาลี
ข้าวต้มกุ้ยยายมารีบุรีรัมย์เด้อมาเด้อ ทุกคนจะตามมาเหรอทุกคนตามไม่ทันหรอก
อร่อยนะ
คนไหนยายมาเรีย
ไม่เสียคุณได้ไง
หลอกหลอก
ขอน้ำแข็งขอแก้วอีกใบหนึ่งเถอะขอน้ำแข็งเนี่ยมีแก้วอีกใบหนึ่งไหม
แก้วใบหนึ่งน้ำแข็งหนึ่งหนึ่งก้อนครับผม
เอาแก้วมาดิเอาแก้วมา
เฮ้ยไอ้ฉิงมาตั้งหน้ากล้อง
แก้วแก้วมา
ตื่นตื่นตื่นเดี๋ยววันนี้ตื่น
พี่เอ็มไม่ได้พูดไวไปใช่ปะ
ไม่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 บตื่นขอบตีนคิง ไข่เค็มก็คือจริงเว้ย พี่ไออิ่มแล้วเหรอ
พักแป๊บหนึ่งท้องมันออก
แค่เนี้ย
ดูดิ นี่คืออุตส่าห์ปั๊มปั๊ม
จิ้ม จิ้มจิ้ม
ใช่
คืออะไรอ่ะให้หนูอุดปากไว้เลิกพูดอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่เลอะเทอะ
อุดจมูก
เอาละ
เออ
คุณชุบแป้งทอด
เลอะเทอะ
เยี่ยม
โห
หอมใช่ไหม
โลกวางนี่
เอ้ยแป้งมันดูดีมากอ่ะ
ดันเข้าไป
น้องจะปวดท้องระวังน้องกินอ่ะ
เยียบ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 
พี่อันน้องจะปวดท้องหนักกว่าเดิมปะ
โอเค ลุยต่อขอมาอีกหนึ่ง
นี่หอมทอดมี
ไข่
พี่อ้อครับกุนเชียงอีกไหมครับ
กี่ถ้วยแล้วเนี่ย
ช่วยนี้ที่สาม
มามา
โอ้
เนี่ยเวลามันแข็งตัวเวลามันแข็งตัว
เหมือนไม่
ถ้วยเนี้ยถ้วยที่
เป็นอย่างเงี้ย
เหมือนไม่มีดงอยู่ตรง
สาม
ช่วยนี้
พี่แกกินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
นี้
ขึ้นไปเปิดหลังเรื่องหนึ่ง
เออเนาะ
ได้จะได้ไม่ต้องนอนเดี๋ยวจะไปนอนทีเดียว
เออเราจะดูหนังเรื่องอะไรกันดีอ่ะ
ต้องถาม
จะได้ไปนอน
เรื่องให้ดู
จริงๆอ่ะในคอมเรามีหนังเรื่อง Norwegian Wood
ไม่ใช่ดูหนังในรถตู้ช้า
เขามีรถตู้อยู่
อืม
แล้วเราก็มีเรื่องนี้ The Girl in the Sunny Place แบบนางเอกเป็นแมวแกต้องชอบเธอต้องชอบหนังเรื่องนี้เดี๋ยวเจ๊เอาคอมเจ๊มาแล้วเดี๋ยวเจ๊ให้ดู นางเอกเป็นแมว
พี่ไม่กลิ่นอะไรไม่รู้อะ เป็นกลิ่นพี่อายอะ
กลิ่นตด
ไม่ใช่ มันเป็นกลิ่นของพี่อาย
นี่มันไม่ใช่แค่กุ้งนี่หว่า
มันมีหอมเจียว
หัวหอมด้วย
เออหอมใหญ่
กุ้งมีอยู่ตัวเดียว
กุ้งมีอยู่สามตัว
เฮ้ยจริงเหรอ
ทำไมอ่ะมันคือหอมหอมมากกุ้งอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
บอกรับผิดชอบเอง
ไหนยูบอกยูไม่กินผักเขากินหัวหอมได้
หอมหมดเลย
จริงเหรอ
กินหัวหอมกินกระเทียมอย่างเงี้ย
อ๋อเนี่ย
แต่แต่ไม่กินแตงแตงกินง่ายกว่าอีกเนาะ
งงไหมงงกันหรอ
ไม่กินแตง
อืม
แต่หัวหอมมันก็คือผักชนิดหนึ่งนะ
ใช่
เออ
เออแต่มันกินได้เฉยเลย
เอามาเล่นเอามาเล่น
ครับ เหมือนตอนนี้ทำละครเนี่ยอ้ำ อ้ำก็บอกว่า ป้าคะหนูไม่กินผักนะฮะ
นี่แกกินเก่งจัง นะครับ
ทำงานเยอะก็เลยหิว
แล้วแม่ครัวก็บอกว่าแล้วแม่ครัวก็หยิบแตงกวาให้หนูไม่กินผัก อ้ำแตงกวาก็เป็นผักชนิดหนึ่ง
บอกว่าลึกถึงพี่ปอนด้วยค่ะ
หนูไม่กินค่ะเนี่ยแม่ครัว
มี กมลมาศฉันเลิกดูไลฟ์แกไม่ได้เพราะไม่มีพี่ไอเชื่อสิเธอก็จะเลิกดู
น้ำซุปอร่อยนะ
อันนี้เขาเขียนว่าอะไร
ต้มยำ
นั่งดูเขาแดกกัน เขาเรียกว่าสิแตกค่ะ
ดูว่าอะไรเขาพูดอะไรนะ
อันไหนอะ
หนูบอกว่าอะไรนะคะเขาเรียกว่า
ซีซีแตก
ซีแพคคืออะไร
แตกก็คือแดกนั่นแหละค่ะ
พี่เกดกับเพชรบูรณ์หน่อยค่ะ
แสบๆซ่าๆ
คนขับรถตู้เราแอบแอบดูอันนี้อยู่
ไม่ได้
เนาะ
ในเขานั่งดูอยู่ก็นั่งยิ้มอยู่นะ
ดูไหน
ดูนะคนขับตู้เราเนี่ย
อ๋อ
ดูไลฟ์เหรอ้เขาดูไลฟ์เหรอ
โอ ใช่ดูไลฟ์เราอยู่
เขาก็ดูในไลฟ์ไหนฮะของไข่มุกเหรอ
ดูในเฟซหนูเหรอ
สวัสดีค่ะคุณพี่
คือพี่คนขับรถนั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งนะคะ
มันจะ delay แป๊บหนึ่งนะ
ถ้าดีเลยแป๊บหนึ่ง
แปดสิบเก้าวิ
พี่เขาคงรำคาญเราอะได้ยินเสียงเราทั้งวันแล้วอะ
ทำหน้าสิ่งพี่เกดหนึ่งสองสาม อืมพอละ พี่เมื่อยแขนละต้องการนวด
อ่า โอ้ยอ่านบททันแล้ว อายโคตรน่ารักง้อ อิจฉาละสิ
ปัญญาอ่อนจะตาย
<laughs> น่ากลัวมากเลย
อ่ะให้เห็นสุดท้ายแล้วน้องน้องจะไปแล้วนะทุกคน บาย one two three.